ลดกระหน่ำมือถือและสินค้าไอทีที่งานสยามทีวี Mobile and IT Expo 2023 ค่ะ ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บูธซัมซุงมาพบกับ Galaxy Z Flip 5 นะคะ เป็นสินค้านวัตกรรมตัวใหม่ค่ะ ถือแล้วให้ความรู้สึกสดใส น่ารัก chic chic cool cool มากเลยนะคะ ดังนั้นวัยรุ่นหรือว่าสาวๆ สมัยใหม่ไม่ควรพลาดนะคะ และมาพบกับอีกหนึ่งไอเทมเด็ดที่พลาดไม่ได้ค่ะ กับสินค้าไฮไลท์ตัว flagship ของเราในวันนี้ นั่นก็คือ Galaxy Z Fold 5 นั่นเอง ดีไซน์ใหม่ บางเบา บางเฉียบแนบสนิทกว่าเดิม และที่สำคัญสำหรับลูกค้าสยามทีวีแล้วก็ ราคาพิเศษค่ะ ความจุ 512 จิกไปรับไปเลยฟรีๆนะคะ กับประกันจอแตก Samsung Care Plus นานถึง 2 ปี และราคาพิเศษเพียง 59,900 บาท ซึ่งราคาปกติ 65,900 บาท สาวธุรกิจ สาวทันสมัยใหม่ ไม่ควรพลาดนะคะ กับตัวนี้เลย Galaxy Z Fold 5 ค่ะ เชิญมาสัมผัสสินค้าจริงและรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ได้แล้ววันนี้ที่สยามทีวี Mobile and IT Expo วันนี้ถึง 15 ตุลาคม 2023 เท่านั้น ที่สยามทีวีทุกสาขาค่ะ